ยอมเสียเงินไปนิดหน่อยเพื่อพาตำนานกลับสู่บ้านของเขา ซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าบาร์เซโลนายอมลดราคาแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ตัวเก่งของสโมสรเพื่อขายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้เพื่อจะนำเงินไปคว้าตัวลีโอเนลเมสซี่อดีตสตาร์ดังของสโมสรที่กำลังจะหมดสัญญากับเปแอสเชในซัมเมอร์นี้ โดยมีรายงานว่าราคาที่บอร์ดบริหารเจ้าบุญทุ่มจะยอมตอบรับข้อเสนอในราคา 72 ล้านปอนด์ 3,000 ล้านบาท เป็นต้นไปต่ำกว่านี้ไม่ได้ ซึ่งจะนำเงินไปสู้ค่าเหนื่อยของลีโอเนลเมสซี่ที่กำลังมีปัญหากับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากการหนีไปเที่ยวที่ซาอุดีอาระเบียจนถูกแบน2 สัปดาห์และคาดว่าจะย้ายออกจากสโมสรในซัมเมอร์นี้และกลายเป็นการเปิดช่องใหญ่ให้บาร์เซโลนามาเปิดดีลกับ MVP ของฟุตบอลโลก 2022 ทางราฟายูสเตรองประธานสโมสรของบาร์เซโลนากล่าวถึงเมสซี่ว่า เราได้ติดต่อกับแคมป์ของเมสซี่แล้วเขารู้ว่าเราชื่นชมเขามากแค่ไหนและผมก็อยากให้เขากลับมาแน่นอนว่าเขารักบาร์ซ่าและเมืองนี้ดังนั้นเราหวังว่าจะพบเงื่อนไขที่เหมาะสมเพื่อสานต่อประวัติศาสตร์ของเขาที่นี่